สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวราศีกุมภ์นะคะ ใน ในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็สามารถดูควบคู่กันได้นะคะ ทั้งลัคนาและราศีนะคะ สำหรับวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วค่ะทุกคน โอเค คุณนะคะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ สำหรับบางคนที่โสดนะคะ แล้วก็รู้สึก เอ่อ เสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานะ ที่ผ่านมานะ คุณไม่ได้สมหวังอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณก็จะมีคนเข้ามานะคะ ทุ่มเทกับความรักครั้งนี้ให้กับคุณนะ อืม คุณอาจจะเจอคนที่เด็กกว่าคุณนะคะ หรือเป็นผู้ใหญ่แต่มีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยก็ได้นะคะ นะ คุณจะมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่แล้วนะคะ คุณอาจจะรู้สึกกลัวหรือกังวลใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ อ่า นะ แต่ว่าแน่นอนนะ คุณจะได้เจอแล้วนะ คนคนนี้นะ นกรู้สึกว่าพรหมลิขิตนะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ก็ใช่สำหรับคุณเช่นกันนะ หรือในบางท่านบางคนก็คือเจอแล้วนะ มีโอกาสได้สานความสัมพันธ์กันแล้วนะคะ บางท่านบางคนเป็นรักทางไกลนะคะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้ ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่มากๆนะ แต่ขึ้นเจ็ดดาบเรารู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะมีความระแวงหรือว่ากลัวนะ ปัญหาอยู่ตรงเนี้ยนะ เนี่ยตำแหน่งปัญหาเป็นสามดาบ นกมองว่าตัวคุณเนี่ยกลัวถูกทำร้ายจิตใจอีกนะคะ คุณมีความไม่แน่ใจ คุณมีความระแวงนะคะ คุณรู้สึกแบบ คือคุณกลัวนั่นเองแหละนะ คุณไม่แน่ใจนะ คุณก็คือเป็นธรรมดาของคนอะนะ ที่ ที่มีความรักเข้ามา เราก็กลัวว่า เอ้ย เราจะเสียใจอีกไหม เขาจะเข้ามาทำให้เราต้อง เอ่อ เจ็บช้ำน้ำใจอีกไหม อะไรประมาณนี้ อันนี้คือน่าจะเป็นความกลัวของคุณ แต่นกรู้สึกว่า อืม ตัวคุณเองก็รู้สึกดีมากๆนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ เอ่อ คือถ้าคุณยังไม่เจอคนคนนี้นะ คุณมีโอกาสได้เจอแน่นอนนะ แต่บางคนก็เจอแล้ว ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันแล้ว คนคนนี้นะ อาจจะเป็นคนเด่น คนดังนะคะ คนมีชื่อเสียงนะ เอ่อ เป็นสายเปย์ได้ด้วยนะคะ คนคนนี้ แล้วก็เขาค่อนข้างทุ่มเทกับคุณมากๆนะ เนี่ย อดีตของคุณนะคะ เป็นควีนถือเหรียญ คุณอาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ชีวิตคุณค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมหรือว่าคุณน่าจะมีพร้อมทุกอย่างแหละนะ แต่คุณก็เป็นคนที่ เอ่อ ยังไม่ ไม่สมหวังในเรื่องของความรักนะ แล้วคุณก็เป็นคนเลือกเยอะนะ นกมองว่าเป็นเรื่องปกติที่คนเราต้องเลือกนะ คุณรอเจอคนที่ใช่อยู่ แน่นอนนะคะ คนคนนี้เข้ามานะ ก็จะเป็นคนที่ใช่ให้กับคุณนะคะ รู้สึกว่าคุณก็ต้องการ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่มันสามารถไปต่อได้พัฒนาได้นะคะ เนาะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะว่า อ่า คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ สำหรับชาวราศีกุมที่ผ่านมานะคะ ในถือเหรียญ นี่นะ บางท่านบางคนเจอ เอ่อ คุยกับ คนไกลนะคะ คนที่อยู่ห่างไกลกัน หรือว่าเจอ เจอกันผ่าน เอ่อ ออนไลน์นะคะ เป็นรักออนไลน์อะนะ อืม คุยแชทกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะ อืม ถามว่า ความรักที่ผ่านมาเป็นยังไง นกมองว่าคุณมีการได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งแล้วนะ นะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมนะ คนที่เด็กกว่าคุณได้นะคะ อ่า คุณน่าจะได้พูดคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะ ที่คุณรู้สึกว่า โอเค คุยแล้วรู้สึกดี คุณอยากจะไปต่อนะคะ ในความสัมพันธ์นะ อ่า จะประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวมาดูว่าเขาอะค่ะ เป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาคนที่คุณนึกถึงนะ อ่า เจ็ดดาบ The Lover โอ้ สิบดาบ เขาก็รู้สึกว่าเขารู้สึกไม่ต่างจากคุณนะ เขาก็กลัว กลัวเจ็บอีกเหมือนกันนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณขึ้น The Lover เนี่ยนะ เขารัก เขาสิเนหาคุณนะคะ เขารู้สึกหลงใหลคุณ ตกหลุมรักคุณนะ คนคนนี้นะ เขาปิ๊งคุณ ตกหลุมรักคุณ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจเขามากๆ เขาสนใจคุณมากๆนะคะ คนคนนี้ แต่เจ็ดดาบขึ้นมานะคะ เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นความรู้สึกคุณ เขาก็เป็นเหมือนกันนะ เขาระแวง เขาไม่รู้ว่าคุณ เอ่อ ให้เขาเป็นช้อยหรือตัวเลือกของเขาหรือเปล่า หรือว่าคุณมีช้อยหรือตัวเลือกมากมายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วเขาก็กลัวนะคะ เขาก็กังวลเหมือนคุณแล้วแหละว่า เอ๊ะ เขาจะเจ็บไหม จะเสียใจผิดหวังกับความรักครั้งนี้อีกไหมนะคะ นี่ นี่คือความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ แต่หนูรู้สึกว่าสิบไม้เนี่ย เขาค่อนข้างจริงจังกับคุณมากๆนะ เออ แต่เขาก็มีความกลัวเจ็บกลัวเสียใจเหมือนกันกับคุณนะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ อ่าแปดดาบเนาะห้าดาบ คือคุณน่าจะเป็นคนที่รู้ใจกันคุยกันแล้วก็อยากคุยอีกมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะ แต่เหมือนกับว่า เอ่อ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีอุปสรรคนะอืมมีอุปสรรคนะทุกคนนะคะ มีอุปสรรคไม่เหมือนกันอย่างที่นกเคยบอกไว้นะคะการงานการเงินนะคะระยะทางนะคะความแตกต่างนะคะเป็นเรื่องของวัยหรือภาษาก็ได้นะคะ นะคุณรู้สึกยังไงกับเขาในบางครั้งคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยากจน จนคุณรู้สึกอยากจะถอดใจนะคะ เออแต่คุณก็รู้สึกดีกับเขามากๆอืมรู้สึกดีกับเขามากๆจนคุณแบบ ใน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 ความรู้สึกกลัวหรือสับสนอยากจะถอดใจคุณก็ยังอยากจะมีเขาในชีวิตนะคะ นะ เดี๋ยวเราขอเก็บก่อนนะคะ มาดูกันต่อนะคะว่าคนคนนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณบ้างคะข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ อืมเก้าถ้วย King of Cup อืมจริงๆ จริงๆเขาอยากบอกว่าเขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะ กรกฎพิจิกมีนนะมีเสน่ห์มากๆแล้วก็น่าจะมีคนเข้าหาเยอะนะคะมีคนรายล้อมเยอะนะคะเป็นคนที่พูดจาดีนะคะโรแมนติกนะคะอบอุ่นเนาะเป็นคนสุภาพนะคะ ช่างพูดนะคะแล้วก็ น่าจะมีคนเข้าหาเยอะนะคะเป็นคนมั่นอกมั่นใจในตัวเองเป็นคน friendly ด้วยนะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือ จริงๆเขามีคนเข้าหาเขาเยอะนะแต่เขาถูกใจคุณอะเขาไม่ได้ชอบใครนะคะเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับใครนะคะเขาสนใจแต่คุณนะนี่คือข้อความจากเขานะคะ ค่ะขอดูนะคะว่า เขาจะทำอย่างไรกับคุณต่อนะคะ สิ่งที่เขาจะทำนะ อืม Five of Swords ขึ้นมา เก้าเหรียญนะคะ Strength เนาะ อืม King ถือคทาขอดูห้าดาบ เด็กดาบ เด็กถือเหรียญ คือคนคนนี้นกรู้สึกว่า เขาก็เหมือนเหมือนกันนะหมายถึงว่า อืม คุณความรักของคุณมันอาจจะไม่ง่ายนะระหว่างคุณและเขาอะ เออ มีความแตกต่างนะต่างกันด้วยวัยภาษาเชื้อชาตินะคะศาสนาวัฒนธรรมนะคะ นะ เอ่อนกมองว่าคนคนนี้ เขายังสนใจคุณอยู่นะคะ มีพลังงานของคนที่เด็กกว่าขึ้นมาด้วย เขาสนใจคุณมากๆ ในบางครั้งนะคะ เขา เอ่อ รู้สึกที่จะถอดใจกับความสัมพันธ์นี้นะ แต่เขาก็อยากจะสู้ต่อนะคะ นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเดินหันหลังจากคุณไปได้นะคะ เขามีทั้งความห่วงคุณ มีทั้ง ความรู้สึกที่ดีกับคุณ รู้สึกว่าคุณและเขามีเคมีที่ตรงกันนะคะ เขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณด้วยนะคะ คนคนนี้ แล้วก็เขาปรารถนาคุณมากๆ คนคนนี้นะ เอ่อ สิ่งที่เขาจะทำนกรู้สึกว่า เอ่อ ขอดูนะคะ อ่ะ การเดินทางนะคะ การไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ เดวิลนะคะ เอ่อ ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือ ไม่ได้อยู่ห่างไกลกัน <laughs> ก็คือเขาอาจจะมีอารมณ์หึงหวงนะคะ อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณนะ อาจจะ มีเรื่องของ passion เรื่องของ สิบแปด บวกด้วย อันนี้พูดตามหน้าไพ่นะเนี่ยนะ สิ่งที่เขาจะทำต่อไปเนี่ย รู้สึกว่ามีการเดินทางเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่อยู่ทางไกลนะคะ คนทางไกลชาวต่างชาตินะคะ หรือคนทำงานที่เกี่ยวกับ การเดินทางนะคะ ภาษานะ หรือว่า นักกีฬาอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนในเครื่องแบบนะคะ ทหารราชการตำรวจนะคะ ได้หมดนะ มีการไปต่อในความสัมพันธ์นี้แน่นอนนะคะ เขานะคะจริงจังกับคุณมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาอาจจะดูไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ เนี่ยแหละนะ ความสัมพันธ์ทางกายอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณได้อยู่กันสองต่อสองนะ อันนี้ต้องบอกเลยนะ มีแนวโน้มสูงมาก ที่คุณและเขาจะมีความสัมพันธ์ทางกายเกิดขึ้นนะ แล้วก็จะเกิดความหึงหวงอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ก็สิ่งที่เขาจะทำนกรู้สึกว่าเขายังเลือกที่จะไปต่อกับคุณนะคะ ถ้าเขาเคยหายไปนะคะ นกมองว่า เนี่ย ห้าดาบเนี่ย เขาอาจจะเคยหายไปจากคุณ เขาก็จะกลับมานะคะ ด้วยความที่เขาก็ยังคิดถึงแล้วก็ผูกพันกับคุณนะคะ แล้วก็เลือกที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ ค่ะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์แล้วก็พัฒนาการความสัมพันธ์ค่ะ อืม ก็ โอเค โอเค ก็อาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังดูไม่ชัดเจนนะคะ ยังดูไม่ชัดเจน แต่ แต่แน่นอนนะคะ ได้กลับมาแน่นอนในความสัมพันธ์นี้สำหรับคนที่ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์เก่าๆนะ แล้วก็ถ้าเป็นความสัมพันธ์เก่าๆ ถ้าก่อนหน้านี้เขาเคยหายไป คุณก็อาจจะระแวงเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ หมายถึงว่าระแวงเขาว่า อ้าว กลับมาแล้วจะหายไปอีกไหม อะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอขยายเจ็ดดาบนะ อืม โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์นุกรู้สึกว่า โอเคก่อนหน้านี้ถ้าไม่ชัดเจนนะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้นนะ อ่า เขาจะไม่ เขาจะไม่ละล้าละลังละ เขาจะแบบไม่ ไม่แบบว่าไม่แน่ใจอะไรอย่างนี้ละนะคะ เขาจะมั่นใจ เขาจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเขา และตัวเขาเองก็มั่นใจด้วยว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาก็จะไม่ละล้าละลังหรือกังวลใจกับความสัมพันธ์นี้ เช่นกันนะ เขาก็จะทำให้คุณสบายใจแล้วก็รู้สึก เอ่อ มั่นใจด้วยนะ เอ่อ แนวโน้มความสัมพันธ์นุกรู้สึกว่า ยังไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ สำหรับคนที่มีการหันหลังให้กันไปห่างกันไปเงียบกันไปอ่ะ ก็มีการได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง อ่า อีกครั้งหนึ่งในรูปแบบที่ชัดเจนนะคะ แล้วเขากลับมาครั้งนี้นุกรู้สึกว่า อืม เขาดูจริงจังมากขึ้นมากนะคะ อืม เขาจะเป็นคนที่นะ The Magician คือเขาจะเป็นคนที่ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะคะ นะ อ่า เขาจะพิสูจน์ตัวเขาเองด้วยนะคะ จะให้ความเชื่อมั่นกับคุณด้วยนะคะ ว่า เขาอะต้องการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาจริงๆนะ อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็คุณก็น่าจะสามารถที่จะ คอนโทรลเขาได้นะคะ คนคนนี้นะ อืม คุณอาจจะควบคุมความสัมพันธ์ได้นะคะ นะ เป็นคนเก่าก็กลับมานะคะ อืม เอ่อ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะ ก็คือเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ คุณอาจจะเป็นรักต่างวัยนะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะ เขาอาจจะมาเจอคุณนะคะ เดินทางมาพบมาเจอกับคุณ แล้วก็พาคุณ ไปเที่ยวก็ได้นะคะ มีเวลาดีๆร่วมกันเนาะ หรือไม่งั้นก็น่าจะขอเป็นแฟนนะคะ นะ มองว่าอย่างนั้นนะ ขอคบอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ ก็คงจะไม่ระแวงอะไรอีกแล้วนะคะ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย นะ อืม เขาก็จะ จริงจังไปเลยนะคะ เขาจะไม่ลังเลอะไรอีกแล้วนะคะ ขอดูหน่อยว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ นั่น The Magician ขึ้นมาอีกรอบแล้วนะคะ อ่า King of Cups สี่ถ้วย โอเค คนคนนี้นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์นะคะ อะไรก็ตามที่ไม่ได้ดั่งใจคุณ นกมองว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว แล้วตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะปรับตัวเพื่อคุณนะคะ เขาจะเอาอกเอาใจคุณมากขึ้น เข้าหาคุณมากขึ้นนะ แคร์คุณมากขึ้นนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้คนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลเนี่ย นะ ก็ มีโอกาสแล้วนะ อาจจะมีการเดินทางนะคะ ได้มาพบมาเจอกันนะคะ อ่า เพราะว่าเขาอาจจะแสดงถึง ความรู้สึกว่าเขาแคร์คุณนะ อะไรประมาณนี้ เขารักคุณนะนะคะ ขึ้น King of Cups นะ ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ไม่ได้ดั่งใจ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะไหนนะคะ มันไม่พัฒนาสักที หรือเขาไม่ชัดเจน หรือเขาดูละล้าละลัง ทีเนี้ยนะคะ ก็จะจริงจังแล้วก็มั่นคงมากขึ้นแล้วนะคะ เป็น The Emperor นะ เป็นความจริงจังนะคะ ไม่ได้แบบดูเหมือนแบบไม่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ย จะไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็ไพ่บอกจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ เขาก็จะปรับตัวนะคะ เพื่อคุณ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับ เอ่อ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ในช่วงปักแรกนี้นะ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟัง ทุกการกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ สวัสดีค่ะ